สวัสดีตอนเย็นค่ะ มื้อเย็นนี้ใครยังนึกเมนูไม่ออกบ้างคะ เชฟขอแนะนำเมนูข้าวผัดน้ำพริกเห็ดกรอบ ซึ่งทำทานเองง่ายๆค่ะ กระทะใส่น้ำมันลงไป ใส่กระเทียมสับผัดให้เขาหอมนะคะ จากนั้นตอกไข่ลงไปเลยค่ะ เราก็ขยี้ไข่เล็กน้อยนะคะ จากนั้นเติมข้าวสวยลงไปเลยค่ะ ข้าวสวยหุงสุกแล้วพักให้เขาเย็น แล้วข้าวเขาจะร่วนเม็ดสวยนะคะ เราปรุงด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ ผัดให้น้ำมันเคลือบข้าวเงาให้สวยนะคะ จากนั้นเติมน้ำพริกเห็ดกรอบคุณชาย ซึ่งเป็นน้ำพริกแบรนด์เก่าแก่จากตลาดบางลำพู มีมาตั้งแต่รุ่นคุณยายเลยค่ะ ไม่ต้องปรุงอย่างอื่นเพิ่มเลยนะคะทุกคน เพราะน้ำพริกเขาอร่อยอยู่แล้วค่ะ เสร็จเรามาทอดปลาทูค่ะ แล้วเราก็มาจัดจานเสิร์ฟกันเลยค่ะ เราจะเสิร์ฟพร้อมกับผักเครื่องเคียงนะคะ ใครชอบผักอะไรตามใจชอบเลยค่ะ ตรงนี้มีไข่ทอดชะอมด้วยค่ะ ก็ท็อปปิ้งด้วยปลาทูทอดค่ะ น้ำพริกเห็ดกรอบคั่วพริกของเรามาคลุกกับข้าวสวยร้อนๆง่ายๆ หรือเพิ่มเป็นไข่ต้มยางมะตูมเข้าไป คลุกเคล้าให้เข้ากัน ก็อิ่มแบบง่ายๆได้เหมือนกันค่ะทุกคน มาทานด้วยกันค่ะทุกคน ชอบกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ